เดี๋ยวกูครับพี่สุลา
เอ้ย เรียกสุดหล่อแล้วอ่ะ
แค่เธอหว่านล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจ
ทำน้อง
เดี๋ยวกูครับพี่สุลา
เอ้ย เรียกสุดหล่อแล้วอ่ะ
อย่างนี้มันต้อง กี่บาทน้องกี่บาท
ขอละสามารถ300ให้พี่400เพราะพี่รอ
เอ้ย ต้องจ่ายแล้ว ขายอะไรนะขายอะไรนะ
เสียบกุ้งมังกรครับ
ไม่
อร่อย
เอาเร็วต้องซื้อเลย
สี่ห่อสี่ห่อ
เออ
กุ้งไงพี่679 437 120 101ก็ได้
ไปเลย
เด็กมันเหลี่ยมเลย
เกือบเชื่อแล้วกู นี่นะสัญลักษณ์ข้างเหล็ก
เออ
ใช่ไหม
ได้
โอเค
ก่อนไป
ครับพี่
ครับก่อนไปฝากร้านหน่อย
อร่อย
เอ้ย
พ่อค้าคนนี้ฉีกทุกกฎด้วยคำง่ายๆคำเดียวสุดหล่อเก็บกุ้งเปล่า
น้องไอพี่คนนั้นไม่ต้องซื้อแล้วพี่เหมาหมดเลย
บอกแล้วเดินมาหาลุงเบิร์ตเสร็จ
พี่เหมาหมดเลยไอที่แบกมาพี่เหมาหมดเลยพี่คนนี้ไม่ซื้อแล้ว
ข้าวเกรียบมังกรเป็นสุดหล่อ
น่าจะเรานี่แหละ
โอ้อร่อย ลิ้นกระดกรัวเหลือเกิน
ครับ
แล้วไหนจะเรียกสุดหล่อแบบนี้มีหรือจะไม่ตกเป็นลูกค้าครับคุณผู้ชม
น้องขายอยู่ที่สุรินทร์เหรอหรือว่า
ไม่ใช่ ชลบุรี
เหลือเกิน
ชลบุรีครับนี่ขายถุงละ35ถ้าซื้อ3ถุงก็100 บาทแต่ถ้าพี่หล่อขนาดนี้พี่เอาไป4ถุง100ไปเป็นใครก็ยอมควักฮะนี่แหมแล้วเป็นช่วงสังคมไร้เงินสดนะคุณผู้ชมลูกค้าก็พร้อมโอนเลย
เธอติดน้องเขาเหรอเธอรัวลิ้นใหญ่เลย
นี่แหละก็บอกเลขบัญชีให้เสร็จสับเรียบร้อยครับรับไปเลย4ถุง100ครับใครไปบางแสนไปอุดหนุนน้องเขาด้วยนะ
ครับน้อง
เดี๋ยวกูครับพี่สุลา
เอ้ย เรียกสุดหล่อแล้วอ่ะ
อย่างนี้มันต้อง กี่บาทน้องกี่บาท
ขอละสามารถ300ให้พี่400เพราะพี่รอ
เอ้ย ต้องจ่ายแล้ว ขายอะไรนะขายอะไรนะ
เสียบกุ้งมังกรครับ
ไม่
อร่อย
เอาเร็วต้องซื้อเลย
สี่ห่อสี่ห่อ
เออ
กุ้งไงพี่679 437 120 101ก็ได้
ไปเลย
เด็กมันเหลี่ยมเลย
เกือบเชื่อแล้วกู นี่นะสัญลักษณ์ข้างเหล็ก
เออ
ใช่ไหม
ได้
โอเค
ก่อนไป
ครับพี่
ครับก่อนไปฝากร้านหน่อย
อร่อย
เอ้ย